สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage นะคะ จะพาไปชมที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ อยู่ภายในซอยเทศบาล สิบห้า นะคะ ตำบลท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มีขนาดเนื้อที่ เก้า ไร่นะคะ หนึ่ง งาน สิบสองจุดสี่ ตารางวาค่ะ ที่ดินถมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีขนาดหน้ากว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมตรค่ะ ลึก หนึ่งร้อยห้า เมตรค่ะ ภายในที่ดินยังมีบ้านปูน สอง หลังนะคะ หลังที่ หนึ่ง สีเขียว มีขนาดพื้นที่ สองร้อยเก้า ตารางเมตรค่ะ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว และยังมีโรงจอดรถสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ หลังที่สองนะคะจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ มีขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสาม ตารางเมตร มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ และยังมีห้องเก็บของอีกหนึ่งหลังนะคะ ขนาด เก้า เมตรค่ะ บริเวณที่ดินปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ค่อนข้างร่มรื่นค่ะ ทรัพย์สวยทำเลดีอยู่ใจกลางเมืองนะคะ ค่อนข้างสะดวกสบาย สาธารณูปโภคครบครันเลยค่ะ เหมาะสร้างที่อยู่อาศัย ทำโครงการบ้านจัดสรรหรือรีสอร์ทก็ได้นะคะ ทรัพย์นะคะอยู่ห่างจากตลาดเทศบาลท่าม่วงเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ และโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร สำหรับราคาขายนะคะจะอยู่ที่ สามสิบหก ล้านบาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทหาเราหรือโทรหาเราตามเบอร์ท้ายคลิปได้เลยค่ะ